กลุ่มสตรีในพื้นที่ตำบลทุ่งตำเสาอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาที่ส่วนใหญ่เป็นสมาชิกของกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองบ้านโฮะใช้เวลาว่างจากการกรีดยางซึ่งเป็นอาชีพประจำมารวมตัวกันที่วิสาหกิจชุมชนเปิดครัวเคาะกระทะเตรียมวัตถุดิบที่มาจากในท้องถิ่นปรุงเมนูน้ำพริก7อย่างสร้างอาชีพและรายได้ให้กับกลุ่มสตรีได้เป็นอย่างดี
คือเมื่อก่อนเขามีกลุ่มแม่บ้านไง สมัยก่อนเนาะแล้วก็เขาก็หยุดไป วันนั้นน้องบุญยฤทธิ์เขามา ตั้งกองทุนแล้วก็ตั้งร้านค้าประชารัฐแล้วก็คุยกับน้องเขาว่าแค่พูดเกินๆว่าเนี่ยอยากให้กลุ่มแม่บ้านเขากลับมาอีกนะเพราะว่าคือเราทำอะไรหลายๆอย่างเยอะไง แล้วไม่คิดว่าน้องเขาจะเก็บเอาไปคิดไง พออยู่มาน้องก็โทรมาบอกว่าเนี่ยหาพวกคณะรวมตัวกันแล้วเดี๋ยวจะตั้งกองจะตั้งกลุ่มแม่บ้าน เราก็เลยชวนเพื่อนๆใครสนใจมั่งก็มากัน20กว่าคนคือของเราใช้แบบ มีเวลาว่างเนาะเราไม่ได้เน้นว่าบังคับให้ใครมาใครว่างก็มาเราจะใช้แบบ การทำงานคือเราแบ่งผลปันเบี้ยปันผลกันเพราะการทำงานถ้าใครไม่มาก็จะไม่ได้มันจะเป็นแบบนั้นคือเรามีหลายอย่างจากน้องบุญยฤทธิ์คนนั้นที่เขามอบให้กับเราอย่างเช่นเนี่ยให้เงินมา200,000 บาทให้มาทำเนี่ยที่จริงเราไม่มีหรอกนะตรงนั้นเราแค่จะเลี้ยงขนมจีนได้แค่ 5-6 หมื่นเองมันคงไม่พอก็เลยให้มา แล้วก็เราก็ได้ทำตรงนั้นก็รู้สึกขอบคุณ
วิสาหกิจชุมชนบ้านโฮะปัจจุบันมีสมาชิกกว่า 20 คน เริ่มจากการทำเครื่องแกงตำมือจนได้รับองค์ความรู้และงบประมาณจากหน่วยงานภาครัฐ พัฒนาจากเครื่องแกงสู่เมนูน้ำพริกรสเด็ดจนปัจจุบันมีมากถึง 7 เมนูส่งขายทั้งออฟไลน์และออนไลน์ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ขณะเดียวกันยังได้รับการไว้วางใจให้ไปสอนเสริมและให้องค์ความรู้ด้านการทำเครื่องแกงและน้ำพริกให้กับหน่วยงานและประชาชนที่สนใจอีกด้วย
เราก็จะมีแบ่งกันนะคะก็คือแบ่งหน้าที่นะคะโดยตัวดิฉันเองก็จะเป็นคนจัดหาวัตถุดิบนะคะจากในพื้นที่แล้วก็ ในท้องตลาดนะคะถ้าสมมุติว่าเราไม่มีในพื้นที่ของเรานะคะเราก็จะมีเครือข่ายนะคะในตำบลทุ่งตำเสาขอขอบคุณสมาชิกหมู่ที่5บ้านโฮนะคะกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะคะที่รวมตัวกันแล้วก็มีความเข้มแข็งนะคะแล้วก็ไม่คิดเล็กคิดน้อยนะคะมีอะไรมีหนักนิดเบาหน่อยเราก็ให้อภัยกันนะคะมานั่งตรงนี้ บางคนอาจจะไม่เป็นมาแต่เกิดนะคะแต่เราเข้ามาเรียนรู้ได้นะคะบางคนอาจจะมีประสบการณ์แต่บางคนไม่มีประสบการณ์ในการทำงานเราก็มีการสอนพี่สอนน้องนะคะตรงนี้ก็เรียนรู้เหมือนกันนะคะ
การดำเนินงานของวิสาหกิจชุมชนบ้านโฮะนับเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จในการบริหารจัดการกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง เพราะวิสาหกิจนี้ถูกขยายผลต่อมาจากการดำเนินงานของร้านค้าประชารัฐ ที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณในโครงการพัฒนาหมู่บ้านและชุมชนเมือง โครงการตามแนวทางประชารัฐในปี 2559 ผ่านกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองทั่วประเทศ ช่วยเสริมสร้างความเข้มแข็งและความมั่นคงให้กับกลุ่มสมาชิกมาจนถึงปัจจุบัน แต่กว่าจะมาถึงความสำเร็จในวันนี้ ในอดีตกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองบ้านโฮะต้องล้มลุกคลุกคลาน เนื่องจากในช่วงแรกของการมีกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง นอกจากยังเป็นเรื่องใหม่ ทั้งการคัดเลือกคณะกรรมการที่มีองค์ความรู้ในการบริหารจัดการกองทุน หรือแม้กระทั่งความเข้าใจของชาวบ้านในการกู้ยืมเงินกองทุนทำให้ช่วงแรกต้องหยุดดำเนินการ และเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟู และปรับปรุงด้วยพลังของชุมชน
โอ้เมื่อก่อนมีกลุ่มแม่บ้าน กลุ่มแม่บ้านเราล้มไปเมื่อประมาณ10 กว่าปีเราต้องฟื้นกลุ่มแม่บ้าน ใช้ชื่อใหม่ว่ากลุ่มวิสาหกิจชุมชนครั้งแรก ให้สมาชิกมา ตำเครื่องแกงโดยที่ตำมือตำครกนะครับมีแคร่นั่งแคร่แล้วก็นั่งตำมือกันเหมือนกับขูดมะพร้าวสมัยก่อน หลังจากนั้นก็ส่ง สมาชิกไปอบรมนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการตำน้ำพริกตั้งแต่สำนักงานกองทุนหมู่บ้าน ระดับชาตินะครับมาช่วยเหลือสนับสนุนงบประมาณและให้คำแนะนำในเรื่อง การปฏิบัติงานและก็หน่วยงานของรัฐขอขอบคุณมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่นะครับมาส่งนักศึกษาและอาจารย์มาช่วยแนะนำ มาฝึกอบรมเกี่ยวกับเรื่องการ ปฏิบัติงานในเรื่องของกลุ่มน้ำพริกนะครับทำน้ำพริก
ปัจจุบันวิสาหกิจชุมชนบ้านโฮะได้รับความไว้วางใจให้ไปสอนเสริมและให้องค์ความรู้ด้านการทำเครื่องแกงและน้ำพริกให้กับหน่วยงานและกลุ่มประชาชนที่สนใจ จึงนับเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จและกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ของกลุ่มสตรีในชุมชน นอกจากได้ใช้เวลาว่างจากอาชีพหลักให้เป็นประโยชน์ ยังก่อให้เกิดการสร้างงานและรายได้ให้กับครอบครัวได้เป็นอย่างดี ควบคู่ไปกับการรักษาความเป็นสมาชิกที่มีความรับผิดชอบ เข้มแข็งและมีวินัยทางการเงินในการบริหารจัดการกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองของตนเองอย่างยั่งยืนต่อไป
น้ำพริกร้อยร้อยท่องน้ำพริกบ้านโฮเท่านั้นนะจ๊ะ
อัครพงษ์บุญชีพถ่ายภาพ ลลิตวดีแก้วสองเมือง ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงาน